วันนี้นะครับจะมารีวิวงาน HOTTOYS นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เป็นสำหรับคลิปแฟน Spider-Man ด้วยนะครับ Spider-Man นี่ต้องเป็นสาย gameplay ด้วยนะ ถ้าใครเคยเล่นเกมต้องมาดูกับเจ้าตัวนี้นะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วมารับชมกันกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล วันนี้นะครับก็มารีวิวงานเจ้า Spider-Man ตัวหนึ่งครับ เป็นงานที่เขาสร้างขึ้นมาของ HOTTOYS ที่สร้างมาจากเกม PlayStation สี่ นะครับ ซึ่งใน พี เอส ห้า ก็มีนะ แต่ พี เอส สี่ ก็มีนะ เริ่มเจ้าตัวนี้เป็นเรียกว่า Spider-Man ตัวหนึ่งนะที่อยู่ออกมาตัวท้ายๆเกมเลยถ้าใครเคยเล่นนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้ทัน เดี๋ยวแกะก่อนนะ ถ้าใครเห็นก็จะเป็นเห็นไหมนี่ไม่มีใครเห็นหรอก เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน แทนก็เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ นี่คือเจ้า Spider-Man ชื่อว่า Anti-Ock Suit นะครับ นี่ซึ่งมาจากในเกมนะ ในเกมก็คือเขาเป็นชุดสูทที่สู้ไว้กับสู้กับด็อกเตอร์ออคโตพุสนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้มันจะมีร่างกายที่แบบ เป็นจริงๆในในในเกมหรือใน comic มันก็ต้องออกเป็นเหล็กใช่ไหม แต่เราลองมาดูวัสดุของเจ้าตัวนี้กันว่า HOTTOYS นั้นทำเป็นอย่างไรบ้างนะว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าเป็นยางหรือเป็นอะไร มาดูกันสำหรับสายแมนคิดว่าซื้อหรือไม่ซื้อมารับชมกันครับ เดี๋ยวผมลองเปิดกล่องให้ดูก่อนเลยนะ ซึ่งรูปหน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสไปเดอร์แมนตัวสีดำนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นรูปแมงมุม นี่แล้วเขียนว่า Anti-Ock Suit นะครับ Deluxe Version ซึ่งตัวนี้มันเป็นเจ้างาน Deluxe นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่า Deluxe เนี่ยมันแถมอะไรมาบ้างนะ โอเค เปิดออกมานะครับ นี่เปิดให้ดู เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมแค่หน้ากล่องแล้วก็ตัวรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะ ผมก็เห็นครั้งแรกเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นรูป Spider-Man Ock Suit นะครับ ผมเรียกว่า Ock Suit แล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยนะเพื่อนๆ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ส่วนตัวกล่องไม่มีอะไรมากครับ อ่า แกะออกมานะครับปึ๊บ ก็จะน่าจะมีสองชั้นนะ อีกชั้นข้างล่างจะเป็นฐานที่เรียกว่างาน Deluxe นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นชั้นๆกันแล้วกันนะ แกะนี้มาก่อน ตึ้ง ซึ่ง นี่ครับ นี่คือเจ้าตัว Spider-Man Anti-Ock Suit นะครับ ก็ถ้าพูดสำเนียงผิดหรือออกภาษาผิดก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ นี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมซูมเข้ามาอีกนิดนึงจะได้เห็นชัดหน่อย ซูมมา ก็เจ้าตัวหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าใครเห็น เห็นไหม ปิดหน้าผมก่อน นี่เป็นไง ตัวงานก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ สวยนะ ถ้าเราดูไกลๆเนี่ยเราผมว่ามันสวยมากๆนะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสีทอง ซึ่ง นี่ ถ้ามองไกลๆลอย โดยไม่รู้ว่าวัสดุมันเป็นอะไรนะ มันสวยจริงๆ โดยตัวเนี้ยถ้าในเกมหรือ comic มันต้องเรืองแสงได้นะ ตรงตาตรงนี้เนี่ย ซึ่งตัวนี้มันเรืองไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยางครับ นี่ หรือว่าเรืองได้ที่มืดเดี๋ยวผมมาเช็คทีดูนะ แต่มันไม่ควรเป็นยางอ่ะ เพราะว่ามันต้องเหมือน Iron Spidey อย่างเงี้ย เป็นแบบกึ่ง กึ่งยาง กึ่งเหล็ก หรือไม่ก็ ใช่ Iron Spidey ตัวแดงๆ อยู่ด้านไหน สังเกตอ่างข้างหลังผมนี่แหละ อ่า ก็เซ็งตรงด้านนี้เหมือนกันนะ ซึ่งราคา เดี๋ยวพูดราคาท้ายคลิปละกัน ซึ่งราคามันก็สูงอยู่นะ เจ้าตัวเนี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าสูงที่อะไรนะ พอพีออกมามันก็สูงนะครับ ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาต่อแล้วกันนะ เรามาดูอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวผมค่อยพูดเรื่องราวก่อน ก็จะมีแถมใยมาให้ ไม่แถมหรอก มันอยู่ในที่เราเสียตังค์ ใยมุมแบบนี้ที่มีทุกตัว แล้วก็มีอย่างนี้ที่ ที่มีทุกตัวเหมือนกัน สำหรับ Spider-Man จะมีใยอย่างนี้หมดเลย ชุดมือนะครับ ก็จะมีไอ้ตัวนี้ด้วย ตัวยิงใยมุมมาให้ด้วยนะ เปลี่ยน เปลี่ยนมาให้นะ คู่หนึ่ง อ่า มีมือกำ มือกำนะครับ นี่ มันเป็นคู่นะ มือกำ มือกำครับ มือกำไว้ต่อย อันนี้มือน่าจะไว้จับเส้นใยนะครับ นี่มาเป็นคู่เหมือนกัน ถ้าใครเห็นนะ นี่จับเส้นใย มือยิงใยนะครับ นี่ นี่นะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ยิงใย มือแบนะครับ อันนี้ไว้ทำท่าทางเวลาลงพื้นหรืออะไรก็ได้นะ เนี่ยมือแบ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีจอยสำรองมาให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีลูกตา นี่ เจ้าตัวนี้เปลี่ยนตาด้วยนะ มีอยู่สองแบบ ก็คือแบบหลี อันนี้เขาเรียกว่าหลีนะ หลี หลีตา นี่หลีเงี้ย หลีนิดนึงนี่ เห็นไม่รู้ แล้วก็หลีเยอะหน่อย ทำหน้าตากวนประสาทเยอะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้กับหลับชั้นแรก หนึ่งชั้นถัดไป ต่อมาเป็นชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองเนี่ย นี่ที่เรียกว่าดีรักนะครับ ถ้าใครเห็นดีรักก็ อืม ดีรักจริงๆ ดีลักฐานนะ ฐานแบบใครเคยเล่น ก็จะมีฐานมาให้นะ อ๋อ ฐานมีสองแบบทุกคน จะมีสติ๊กเกอร์ที่เป็นสไปเดอร์แมนนะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนโกดัง นี่แบบนี้ให้ ก็คือใครชอบไหนก็เอาอันนั้นติดอะ ติดไป ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ติดอย่างนี้ไป แล้วก็ยืนตรงๆได้ หรือใครชอบแบบมีเอฟเฟกต์หน่อยก็อย่างนี้ไปเลย อ่า เป็นไง ซึ่งถ้าเผื่อเราใช้อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเอาฐาน เอา accessory ที่มันให้มาเนี่ย เนี่ยมาด้วย นี่เห็นไหม ผมยังไม่ได้อ่านคู่มือนะครับ อาจจะผิดพลาด เดี๋ยวลองติดสดๆตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวใครเห็นไม่ชัด ผมจะไม่เอาเสาออกมานะ ผมจะเก็บเสาไว้ ก็ติดประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเหมือนแบบกำลังโดนไล่จับนะ แล้วเราก็เอาสไปเดอร์แมนเนี่ยไปยืน นี่ เป็นไง หลายคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล่องให้มันสูงขึ้น หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ นี่ เป็นไง นี่ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลองหมุนให้ นี่ ก็ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับ ก็จะเห็นอยู่ว่า มันก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์สวยๆงามๆนะ ถ้าใครชอบก็ดี ใครไม่ชอบก็อาจจะเซ็งหน่อย โอเคนะครับ เรามาคุยด้านความสวยงามกันนะครับ ก็เรื่องด้านความสวยงามเนี่ย อย่างที่พูดไปที่ผมพูดเกริ่นไปตั้งแต่แรกเลยนั้นก็แบบอาจจะแอบเซ็งนิดนึง เพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยมันเป็นยาง มันอาจจะดีในตอนตรงการยืดหยุ่นของการจัดท่าจัดทางนะ มันก็จะดีแค่ตรงนั้นนะ แต่เรื่องความสมจริงอะผมว่าให้สิบก็คงให้แค่ห้าแล้วกันนะครับ แต่มันทำได้เท่านี้จริงๆนะ คงเขาคงแบบรีบทำมาหรืออะไรผมก็ไม่รู้ ก็ได้เท่านี้จริงๆสำหรับแฟนสไปเดอร์แมนอย่างผมนะ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ แล้วก็ <coughs> ได้ accessory ที่ให้มากับราคาเนี่ยหลัก แปดพัน เนี่ยผมว่ามันก็แพงอยู่นะ กับแค่นี้เองแล้วก็ให้มา แปดพัน มันก็ ถ้าลดมาหน่อยสักเหลือ เจ็ดพัน ก็ยังจะดีอยู่นะผมว่าก็น่าจะราคาคุ้มราคากว่านี้เยอะละครับ ก็ด้านราคาเนี่ยก็คงให้ได้ประมาณถ้าสิบก็คงให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน คราวนี้ครับก็เจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องการจัดท่า เรื่องการจัดท่านี่คงจะดีที่สุดแล้วนะ ผมคิดว่ามันคงงอได้เยอะแยะ เนี่ยอยู่เห็นป่ะ เนี่ยแล้วย่อเอาตัวขางอได้ขนาดนี้เลยนะ ถ้าใครไม่กลัวยับก็งอได้เลย นี่ อันนี้ก็งอเท้าได้เยอะ นี่ก็นี่ขยับตรงจอยตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ขยับได้ อ่า ยกขาขึ้น ก็ได้ประมาณนี้ ด้านนี้น่าสุดแล้วล่ะ อ่า อันนี้ก็น่าสุด แล้วนะครับ เรื่องยกแขนนี่ก็ยกมานี่ อ่า เจ๋งอยู่ ปึ๊บ ได้อยู่นะครับ เรื่องหมุน อ่า หมุนได้ เรื่อง ตรงนี้มันแข็งเนาะ อึ๊บ มันอาจจะได้ไม่เยอะ ผมว่าได้ไม่เยอะ ได้เท่านี้เอง ก็ประมาณนี้ เรื่องการขยับท่า ก็น่าจะเล่นได้อยู่ แต่อาจไม่มาก ต้องลองจัดท่าดูอีกที ท้ายคลิปดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เรื่องการจัดทางก็คงได้ ให้ประมาณสัก เก้าแล้วกันนะ อาจจะไม่เยอะแล้วเรื่องวัด เป็นยางก็อาจจะไม่ไม่แตกไม่ลอกง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ครับวันนี้ก็ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเออผมจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะ กับการรีวิวนะครับ ก็ครั้งหน้าอาจจะเป็นรีวิวไม่ใช่ HOTTOYS ก็เป็นอย่างอื่น ก็ไงก็ฝากติดตามชมนะครับ ก็หลังๆก็อาจจะเริ่มลดเรื่องการรีวิวของเล่นลงนะครับ ไปทำรายการอย่างอื่นบ้างนะ เหมือนจริงๆช่องผมก็ไม่เชิงของเล่นนะ ก็จะมีหลายรายการ แยกๆกันไปนะ ก็ไม่ได้ทำมานานก็ลองเดี๋ยวจะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง แต่ก็ยังมีของเล่นอยู่ทุกสัปดาห์นะครับ จะมีรายการอื่นเสริมมาด้วย เพื่อไม่ให้น่าเบื่อนะครับ เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไงก็ อย่าลืมดู insert ท้ายคลิปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วแอบโชว์โมเดล